กักดีๆนะเว้ยได้ด้านหลังขึ้นมาเลยรออะไรไปดันขึ้นไป ดันขึ้นไปเลย อย่าแผ่วนะอย่าแผ่วนะขอเสียงลั่นเอ้ยแผ่กันหน่อยแผ่กันหน่อย
แผ่หน่อยแผ่หน่อย
แผ่กันหน่อยแผ่กันหน่อย
ไปแพ้ได้แพ้ตรงกลางดิ
เอาเลยน้องเอาเลย
เขาตายอยู่ตายอยู่สวยเอาสบายสบาย
ต่อตายต่อตาย
ต่อตายต่อตายสวยสบายสบายสบายสวย
เฮ้ย
สวยสวยมาช่วยหลังบ้าน
เอาศพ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 
ทิ้งศพเลยทิ้งศพเลย
เอาศพเหี้ยอะไรเอาศพ
คุยอะไรอ่ะคุยอะไร
เดี๋ยวรีให้มา รีให้พี่บุ๊กตายพี่บุ๊กตายชุบดิ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ทะลุมาทะลุมาทะลุมา
เอาถอไปดิ
ตายเยอะสลับตายสลับตายสลับภาพ
ต้องทะลุนะ
เล่นมีเที่ยวเล่นมีเที่ยวเล่น
ชูเพื่อนด้วยชูเพื่อนด้วย ไปดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อย
เฮ้ยในไฟเสียงอย่าตัดได้ป่ะมึงสิฝึกอย่าเสียงอย่าตัดดิเสียงอย่าตัดได้ป่ะขอเสียงเอากลับเสียงกลับมา เอาเสียงกลับมาหน่อยเอาเสียงกลับมาหน่อยเอาเสียงกูอยากได้เสียงกูอยากได้เสียง เฮ้ยไม่อีโมได้ไงวะโง่ไอ้คุยเหี้ยเล่นอะไรของมึงไวะไอ้สัตว์ เล่นอะไรมึงไอ้แก่มึงเล่นอะไรมึงไอ้แก่เล่นอะไรมึงไอ้แก่ไอ้แก่ทำอะไรมึงไอ้นี่มึงอีโมแม่ดีเหี้ยแก่มึงเป็นคุยอะไรมึงหนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหน
มันกักเราตรงอ่ะตรงฝั่งคนดูอ่ะตรงหลักตรงสะพานอ่ะมันกักตรงฝั่งสะพาน
มันกักเพื่อนเราฝั่งนู้นหมดเลยไม่มันกักเพื่อนเราฝั่งนู้นหมดเลยต้องทะลุ
เอาบ้านเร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 า
กลับมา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 เอาศพมาเอาศพมาเอาศพมาตรงนี้
หายนะเราหายนะเราหายนะเราหายนะ
ไม่จัดแล้วไม่จัดแล้วเมฆไป
ทิ้งทิ้งทิ้ง
ทิ้งเลย ทิ้งเลยปล่อยปล่อยทุกอย่างพี่ตั้มปล่อยปล่อย
แรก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 
ปล่อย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 เพื่อนคำไว้
ต้องไปเอาเพื่อนต้องไปเอาเพื่อน
คำไว้มึงคำไว้สวยคำไว้ใครอยู่หลังบ้านอ่ะคำไว้ เพื่อนตายว่ะ
ต่อยอะไร
เฮ้ยกักแล้วดันขึ้นมาช่วยเพื่อน
ต่อยควายไงไอ้เหี้ย กักคืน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  กักคืนเออกักคืนไอ้สัตว์มึงฟังกูนะเวลาเล่นเสียงมึงอย่าตัดเดี๋ยวไอ้น้องชาย เออกลับมากลับมาเล่นด้านหลังเห็นปะ ไม่ต้องไปทะลุมึงกลับมาเล่นเนี่ย สวยเอาดิมึงเล่นอะไรของมึงมึงเล่นอะไรของมึงมึงเล่นอะไรของมึงตอบดิ เล่นอะไรของมึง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 มึงเป็นฮีโร่เหรอไอ้คุยฮะเล่นอะไรของมึงเล่นเล่นเกียร์ดิ
ใครเซตหลังบ้านมา
โดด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  เดี๋ยวกูเองวินเทอร์เฟงมาดิมาพี่เปาครับพี่ชาย มานี่
ยัดยัดยัด
ยัดยัด
ยัดยัดยัด
ยัด ยัดดิยัดดิมึงปั๊มก่อนเยอะๆปั๊มก่อนเยอะๆปั๊มก่อนเยอะๆปั๊มไปปั๊มมึงปั๊มนะปั๊มนะปั๊มปั๊มพี่เปาอย่าพี่เปาอย่าฝืนพี่เปาเฮ้ยมึงเอามีดดิยัดยัดยัด
หลังไฟมันเรียนโหล
รีไปรีไปรีไป
ยัดหน่อยยัดหน่อย
เอาเพื่อนหน่อยกลับมาเล่นด้านหลังยืนให้ได้นะอย่าให้มันรีอย่าให้มันรีมึงไปปิดดิมึงไปปิดมึงไปปิดมึงไปปิดให้ได้เออ
ไปปิดหลังบ้านไปปิดหลังบ้าน
อย่าเพิ่งดันไปไหนอย่าเพิ่งดันไปไหน เออ เคลียร์ไป
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาแล้ว
กำลังไปกำลังไปกำลังไป ฟังหลังบ้านมันก็กลืนข้างหน้าก็กลืนหมดแล้วตอนนี้
อย่าดิอย่าดิสวย
เราต้องมารีหมดแล้วรีหมดเออไหว
มึงอะไรอะไรเรา ดึงศพเอ้ยเออสวยดึงศพด้วยเพื่อน เก่งมากเก่งมากน้องชายในเจล
ไอ้สัตว์เก่งปากแตกแล้วเด้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสงสารมันว่ะไอ้เหี้ย5-1
กิ๊กกิ้วกิ๊กกิ้ว ฮัลโหลเมื่อกี้มีวัยรุ่นคนไหนแพมบ้าหายเสี่ยว
SMD ตัวตลก STAR TOWN
ไปไปไปพอแล้วพอแล้ว รู้มือน้อง ไปไปไป
เอวมึง
เก่งมากเก่งมากเก่งมากเฮ้ยแต่ว่าเราชอบมีจังหวะ wave ที่แม่งแบบนิ่งเหมือนทุกคนใช้สมาธิอ่ะกูอยากได้แบบทุก wave อ่ะ เหมือนเดิมนะเว้ยฟังเอ้ยแต่ เรื่องเข้าใจเรื่องทะลุแต่ว่าเรื่องที่กูขอให้แก้ไขในเวลาเล่นหรืออะไรอ่ะพอมันติดลมหรืออะไรอ่ะกูอยากให้มึงคุยกันหรือให้มันมีเสียงของเราก็หน่อยนะเว้ยการ call fight ของมึงไม่มีเลยเว้ยกลาง fight อ่ะ เออ shouting กันหน่อย shouting กันหน่อย ด้านหลังขึ้นมาดิมจะรออะไร ขึ้นมาแผ่เลยแผ่เลย แผ่เลย
กลับมาช่วยข้างหลังด้วย
มามันมีแค่ในวงอ่ะแค่นั้นแหละ ชนได้ก็ชนเลยแค่นั้นแหละ เฮ้ยได้รอเพื่อนหน่อยด้านหน้ารอเพื่อนหน่อยด้านหน้ารอเพื่อนหน่อยวนหน่อย วนหน่อยวนหน่อยด้านหลังมึงก็เร็วๆดิขึ้นมาหน่อยเออขึ้นไป
สวยคือแล้ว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 
สวยลิ
คือแล้ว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 สวยมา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 คน
คุยอะไร คุยอะไรสัตว์ คุยอะไร คุยอะไรอ่ะ
ทิ้งศพไปเอาเพื่อนหน่อย
คุยอะไรสัตว์
เพื่อนตายหลังขวาทิ้งศพไปเอาเพื่อนหน่อย
ค้ำหน่อยได้ป่ะมีเทลมีเทลค้ำหน่อยมีเทล
เปลี่ยนมีดหน่อยพี่ครับเปลี่ยนมีดหน่อยพี่ครับหน่อย
เล่นกับผมพี่คอมเล่นกับผม
คุยอะไรสัตว์อีโมไปบุพี่บุพี่บุพี่บุกู
รู้มาเล่นรู้ ผมชุบนะผมชุบนะเฮ้ยมากันหน่อยมากันหน่อยผม
มาเล่นรู้มาเล่นรู้
ตรงนี้มาเล่นทะลุตาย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 มาเล่นทะลุมาเล่นทะลุ
ไอ้บ้าดูศพ
เอาเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนหลังบ้านไม่ต้องมาหรอก
สวย
เปลี่ยนมีดเลย
ไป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 
บ้านเอาอยู่บ้านเอาอยู่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไร
ดึงศพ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 ด้วย
ชนะละชนะละ
ไม่มีอะไรเลยง่ายมากง่ายมาก
จบแล้วจบแล้วคุย
ตอนจบมึงก็รู้ว่ามึงต้องแพ้
โคตรว่ะ
เอาพี่เปาพี่เปาพี่เปา
ตรงเนี้ยไม้ออกเลยไม้
ไปเลย
ใครว่างเอาศพมามึงไม่ต้องไปลุมเป็น10คนหรอกปัญญา
ศพไปกองศพไปกองศพไปกอง
ถอนงอกได้ป่ะขอถอนงอก
เสียงหรอ
ไม่เอาไม่เอาน้อง
ทำที่อะไรบ้าง
มึงเออ
ทำที่อะไรบ้างพูดหน่อยพูดหน่อย
ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์
อะไรของมึงไว้แก่
เร็วมาก
นี่ไงก่อนไอ้ดรอปจบ
โอเค สวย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 เก่งมากเก่งมากเก่งมาก รู้มือนะพี่ๆแก่ๆฉลาดฉลาดทั้งหลาย
เสียเวลาชิบหายเสียเวลาชิบหาย
ขอบคุณที่สมัยเลยนะ ขอบคุณนะขอบคุณจ้า
ไม่ลั่นเลยว่ะ
แล้วมึงไม่ลั่นเลยวะไอ้
กลางทะเลเขาเรียกว่าเกาะเกาะไหมกูมาเจอมึงไม่บอกไว้น้อง
เฮ้ยเฮ้ย ไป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 พอพอพอสภาสภา สภาพอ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 
บอกกูกินไข่แต่ตอนนี้กูกำลังจะกินไก่ไอ้เหี้ย
ไอ้ดอกผ้านะไอ้ดอกผ้านะ
เอ้ยขอพูดเลย ฮัลโหลตั้มกินไข่ตากินอะไร
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ดอกผ้าเต็มยังพี่ไปเล่นเลย
ปกติอยู่บ้านใครวะกูแทนใครจำไม่ได้
ได้ครับไปเล่นไหนพี่
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ จากใจเลย เห็นละ ขอบคุณมากครับ
ใครนั่งคนเดียวบ้างอ่ะ
อุ้ย ขอบคุณมากครับ
เก่งมากครับ
คุณก็รู้คุณตั้มถ้าเราเน้นหน่อยก็ไข่อะ
ขอบคุณมากครับ
ถูกป่ะคุณตั้ม
จริงครับแต่ไม่อะไรเยอะเพราะว่าศัตรูเราจริงๆคือโกด ถ้าเกิดชนะโกดอะคือกูสะใจสัสๆเลย แต่ไก่ดัมดีกูยังแบบไม่รู้อะ
ใช่โกดพันธมิตรป่ะ
อุ้ยคืออะไรอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอเคโอเค
เออจริงจริงแต่ว่าถ้ากับ SMD มันไม่รู้อะ พูดตรงๆมันไม่ได้ค่ะ
เออ SMD แต่ว่าโกดอยู่ดี
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละกับโกดอะพูดตรงๆว่าอารมณ์ไม่ยังไม่ได้แบบขนาดนั้นอะ
เอางี้คือตรงๆคือมั่ว
ใช่เพราะว่าตอนมึงเห็นป้าตอนอยู่เลเบลบนอะกูแบบพี่ตอสอะกูไม่ได้อะไรกับเขาเลยหรือกับพี่แจ็คอะตามจริงมันก็นี้ไปแล้วไงเพราะฉะนั้นกูก็เลยแบบ
มันก็ตาม story มันก็หยอกล้อกันมันก็ตาม story มันก็มีด่ากันเล่นตาม
แต่ว่าถ้าพูดถึงอะเรื่องตอนที่พูดให้โดนตีกันหรืออะไรกูก็พูดไม่ดีกับพี่แจ็คแต่ว่าก็ แต่กูก็อยากอยาก
ไงเล่นตามเนื้อเรื่อง
แต่ไก่โก้นเนี่ยเดี๋ยว
เรื่องโก้ดอะอยู่ดีก็แทรกมาเอาง่าย
มาแบบมั่ว
ก็ไม่รู้ว่าอะ
มาแบบอะไรก็ไม่รู้
แหลมแจ๋น
หัวแก๊งก็ไม่ใช่หัวแก๊งก็ไม่อะไรก็ ไม่สาระ เอ้ทุกคนกะ SMD อ่ะกูขอนะไม่ต้องไปอะไรไอ้ไปเล้าอะไรมันพ่อมากแต่ว่า นั่นแหละขอถืออันนี้กูขอไม่ได้มีอะไรกับ SMD อ่ะ ตาม story อ่ะมันไม่ได้มีอะไรเยอะเลยกับเขาอ่ะแต่ว่าไอ้ story จริงๆอ่ะเดี๋ยวมึงใส่กับโค้ดมึงจะเล้ามึงจะอะไรเดี๋ยวว่ากันแต่ว่าอย่างที่บอกกับ SMD อ่ะอยากสมมุติว่าไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมหรืออะไรก็อยากให้เหมือนเดิมกับเขามันไม่ได้อะไรเยอะพวกแก่ๆเขามึงก็ถือว่าอย่าไปอะไรกับเขาเยอะเลย
จบ
กับอันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้พูดล้อหลอกนะกับ SMD อ่ะไม่ได้แบบอยากไปอะไรกับ
ฟังไว้นะครับ
แต่ว่ากับโค้ดนั่นแหละเหมือนเดิม กูเพราะกูติดกับโค้ดแค่นั้นแหละกับ SMD กูไม่ได้ติดอะไรมาก